ว่าอะไรนะ
ไม่รู้นะ
โคโคแค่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 โคโค พวกมันไปไหนหมดละ
รู้เหมือนไอ้โฟกน่าจะหลับอยู่
น็อกเอาท์ บ่ายสองแล้วนะ
ตื่นตั้งหกโมงเช้าเลยกู
แล้วพวกไอ้สันดู
สั่น อะไรวะใคร พี่อาร์มกู stream สด พี่อาร์มกู stream World of Tanks มา
ว้าวแทง
stream ใน Facebook
stream ใน Facebook ไม่ไหวว่ะเดี๋ยวนี้ แหลก
สมมติว่าถ้าเราได้เลขห้าดาวแล้วแคปภาพอวตารกลับมาในเกมใหม่มันจะยังอยู่เหมือนเดิมไหม
โอ้ยเย็ดแม่ โว้ยสิบล้อเลย ตะปูก็เอาไม่อยู่อ่ะ
ยางมันหนานะ
ต้องต้องเอาแบบตะปูยักษ์อ่ะ เอาตะปูยักษ์ได้นะ ตะปูยักษ์ไปแทน
แนะนำกูเอาล้มไฟดีกว่ากูไม่เอานี่หรอกล้มไฟแต่อาร์คไฟ ล้มไฟดีกว่า ใช่ไหมบอย
ล่มไฟเหรอ
อืมล้มไฟกับอาร์คไฟมันจะได้ตัวไหน
ล่มไฟกับตัวอะไรนะ
อาร์คไฟ
อาร์คไฟดีกว่า
ทำไมเพราะอะไร
มันเอาไปไอ้นี่ไอ้อะไรวะ เขาเอาไว้แบบ บางทีก็กันบ้านได้นะก็โอเคอยู่
ลมก็ลงของแน่
โอ้ยด็อกด็อกเตอร์ว่ะ
อะไรช่วงนี้งด งดอะไรเนี่ยช่วงนี้งดทานหมู
โอ้โห
แจ้งถึงพี่น้องทุกคนช่วงนี้งดทานหมูหมูติดโรคเยอะที่ลำพูนสิบกว่าฟาร์ม ลูกตายฝั่งตอนกลางคืนห้ามคนเข้าพื้นที่หนึ่งกิโล หมูเป็นที่อะไรตายอีกแล้ว เอาวสานหมูกระทะไอ้เหี้ย
เอาสารไม่ได้นะยังไม่ได้กินเลย
เมื่อไหร่ไอ้สัตว์กูทำนี่ดีกว่าข่าวก็ไม่ออก ภาพตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเนี่ย
ใช่ยังอวสานไม่ได้นะ พรุ่งนี้ต้องกินนะหมูกระทะ
ปรากฏว่าท้องที่ มันที่หนองบัวลำพูนเอ้ย ที่ลำพูนมั้ง ต้องเลี้ยงหมูเอ้ยหมูเหม่อแล้วต้องเลี้ยงไอ้สัตว์
หมู
เหี้ยเลี้ยงก็อดซิลล่าไอ้สัตว์
เฮ้ยถ้ากอ
เลี้ยงก็อดซิลล่าเลี้ยงก็อดซิลล่า
อยากให้กอซิลล่ามีมีมีใน Dead by ว่ะ พ่นไฟใส่เลย
อืมเนี่ยคนไฟตายทั้งนั้น
เอาแบบ เอ้ยทฤทฤษฎีไหนที่ว่า ไอ้กอซิลล่ายืนบนน้ำวะ ยืนบนมหาสมุทรอะ
อ๋อนั่น
อะคือ
ไม่ใช่ห่างปานเป็นใบพัดเนี่ยหรอวะ
เขาเขาที่เขาว่าอันนี้ว่าคุณ ไม่ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ลงไม่ได้ อะอะ
ห่างปันใบพัดปันใบพัดเนี่ย
เออ เขาว่าเอาเขาว่ากอซิลล่าเอาห่างปักลงไว้ ปักปักลงไว้
อืม
เออ ก็งงเหมือนกัน
สิ่งธรรมชาติของบอดี้สแลม
เฮ้ยปึ๊บตอบทฤษฎีหน่อยมึงความความคิดมึงนี่ยังไงวะกอซิลล่านี่ยืนบนน้ำอ่ะยืนบนในมหาสมุทรอ่ะ
กูว่าน่าจะเป็นเพราะก็อดซิลล่ามันต่อกระดูก
ฮะ
น่าจะเป็นเพราะก็อดซิลล่าต่อต่อกระดูกแต่กูเป็นแอร์
เขาว่ากอซิลล่ามันยืดขาในน้ำได้เขาวะ
อืมใช่มันเป็นลูฟี่
<laughs> แล้วก็บางคนก็บอกว่าแล้วเหยียบเรือไททานิกอยู่ กูงงเลยว่ะ
ขอเอาห่างปั่นเป็นใบพัดดิ
เฮ้ย เอาห่างปั่นเป็นใบพัด แต่เขาว่าหนังเขาว่ากอซิลล่านี่มาจากญี่ปุ่นไหมเหรอ
อืม
เออมีทฤษฎีเกี่ยวกับ กับมันเยอะแยะอยู่
ก็เยอะทุกวันกูก็ยังสงสัยอยู่มันยืนได้ไงวะ
เออมันยืนในมหาสมุทรเลยนะเว้ย
เฮ้ยคนนี้เหรอที่แข่งไงเนี่ยสมมติวอเอาเรื่องอะ
ผมนี่โปรลีก
นึกถึงตอนม สี่ที่เรายืนแย่งเค้กไปทอดกัน
เราช่วยเพื่อน
แต่ก็ไม่เคยได้กินสักทีเพราะโดนเพื่อนแย่ง
มันล่วง
ช่วยด้วยหายใจไม่ออก
หายใจเข้าดู <laughs> เฮ้ดู เฮยูเข้ามานี่สิ ไม่ไม่ได้เอาตาดำมา แตก
โอ้แจกหินมโนห้าสิบเมตรเนี่ยนะ
รู้ไหมทำไมเขาถึงเรียกว่าหิมโน
หินมโนมโนจะได้ห้าดาวแต่ได้สามดาวแทน
ไม่ไม่หิมโนก็คือมันบอกว่า มันบอกมันจะล็อกมอนไว้ให้ใช่ไหมหิมโนอะแต่จริงๆแม่งไม่เลยเว้ย <laughs> มันก็เลยมโนว่า เออว่ามันล็อกให้แน่นอนแหละ แล้วมันบางทีมันก็มันมันล็อกก็เหมือนล็อกก็จริงอ่ะมันมันล็อกตัวเดิมเลยอะ
มันล็อกไง
<laughs> มันล็อกตัวเดิม
มีตัวห้าดาวไว้ทำไมประดับเหรอ
ประดับขัง
ประดับเป็นรูปไว้เฉยๆแล้วก็ไม่มีอะไรออกมา
เฮ้ยมันก็มีคนได้อยู่
กูเคยได้สี่ดาวเท่านั้นแหละ
สี่ดาว
ลาพีชลมด้วยสัส
แล้วพิษลม
กูจะบ้าตาย
บ้าง อันนี้ คิดคิดถึงแผ่นกวินแผ่น แผ่นแผ่นกวินแผ่นกวินลมอ่ะ <laughs> ที่มันกิ้ง
มียังไม่มียังไม่ได้ปั้นเลย
เฮ้ย มัน ประโยชน์มันก็เยอะอยู่
ยังไม่ปั้นเพราะกูยังไม่ได้ลงห่อไงล่ะไอ้บอย เมื่อลงเดี๋ยวอะไรมีมุกมันนะเดี๋ยวเราอ้วนเพราะเราอัดแน่นไปด้วยความน่าอยู่
เพราะอะไรนายถึงไม่ปั้นล่ะ
ไม่มีของ ฝากยาคูน้ำไม่ลงมังกรเลย กำลังจะฟิวชั่นฟินิกไฟด้วยของไม่มี เอ้ยฟินิกน้ำเลยไม่ใช่ฟินิก
อ้าวโนวันเหรอ อุตส่าห์ให้ตีทีหนึ่ง
นะ
ป้า ไอเจอด็อกเตอร์โนวันก็คิดว่า ไอเราก็คิดว่าแบบ จะให้มันตีหนึ่งทีก็ไม่คิดว่าจะมันจะมีโนวันตีไฟฉายกูล่วงในสัน <laughs> กูไม่น่าเล่นเลยสัน
ไอ้จัด
โอ้โทเทมไฟอยู่นี่เลย ได้อยู่หรอก <coughs> โอ้โห ดูจากทรงก็น่าจะปล่อยกูแล้วล่ะ ไม่มีใครกล้าเล่นอ่ะ
ก่อนกูเคยเคยเห็นเกมเจ็ดบาทอยู่ในเพลโตไม่ใช่เหรอวะไปไหนหมดละ
อะไร
ไอ้ นานาเซโนไซไซ สามศูนย์นี่เฮียเมื่อก่อนกูเห็นมีอยู่ที่หายไปแล้วมันใส่โดนลิขสิทธิ์ไอ้สัส
เมื่อก่อนเกมดีๆมีเยอะแยะนะในเพจตัวพออยากกลับไปเล่นมันก็ไม่มีละ
อืมซอสอาร์ต ไอ้ซอสอาร์ตที่มันสุ่มกาชามันก็หายไปไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
อยู่อยู่อยู่
มีเกมชื่อว่าอะไร
โอ้สวิงแม่งยาวจังวะ
เกมชื่อว่า Light of Kingdom
Light of Kingdom เหรอวะ
อยู่อยู่อยู่ไปไหนวะไอ้เหี้ยหาไม่เจอ หรือว่าเครื่องไม่รองรับไว้แต่
จีจีว่ะ
เคยเล่นแต่ซอสอาร์ตแบบฟาร์มเวลไว้ไง
<laughs>
แบบแนว Open World ไอ้บอย
เออ เคยเคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่
ให้กูแต่งตัวแล้วก็กูก็นึกว่ากูจะ